พระเอกดังไบรท์ วชิรวิชญ์ไม่ต่อสัญญากับ GMM แล้ว เรียกได้ว่าทำแฟนคลับใจหายไปตามๆกันเลยทีเดียวสำหรับพระเอกหนุ่มสุดฮอตไบรท์ วชิรวิชญ์ตัดสินใจไม่ขอต่อสัญญากับต้นสังกัด GMM ที วี ที่เหลือเวลาอีกเพียงแค่ สอง วัน สัญญากับทาง GMM จะจบลงแล้ว โดยล่าสุดวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองห้าหกหก หนุ่มไบรท์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเหลืออีกเพียงแค่ สอง วันสัญญากับทาง GMM จะจบลงแล้ว ต้องขอขอบคุณ GMM ถ้าไม่มี GMM ก็ไม่มีไบรท์ วชิรวิชญ์ในวันนี้แน่นอนครับ ก็ขอบคุณที่ให้โอกาสให้ประสบการณ์ผมมาโดยตลอด และเวลา ห้า ปีที่ผ่านมาหลังจากนี้ ผมก็จะตั้งใจที่จะพัฒนาตัวเองต่อไป แล้วก็ทำผลงานดีๆมาให้ทุกคนติดตาม เรื่องตัดสินใจไม่ต่อสัญญาเป็นก้าวใหญ่ของชีวิต แต่รู้สึกในวัย ยี่สิบหก ปี อยากจะขยับสเต็ปไป นอกจากจะเป็นแค่ศิลปิน ผมอยากที่จะทำค่ายเป็นของตัวเอง ตั้งใจที่จะทำเป็นค่ายเพลง อยากทำในช่วงเวลาที่เรายังเด็ก ยังมีไฟ มีเวลา เป็นก้าวที่ดี อย่างไรก็ตามแฟนๆ เคารพในการตัดสินใจ และพร้อมที่จะสนับสนุนผลงานของไบรท์ต่อไป